ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้พบกับ ช่องคุณนายไส้กรอกนะคะคุณนายไส้กรอก ขออนุญาตปิดหน้าปิดตาด้วยค่ะเพราะว่าย่างไส้กรอกเข็นไส้กรอกทึ่งแดดร้อนเนาะค่ะเนาะเข็นไปตามซอยเนาะค่ะเนาะ วันนี้สิพาไปขายไส้กรอกเนาะค่ะเดี๋ยวติดตามชมเนาะค่ะต่อไปเรื่อยๆขออนุญาตปิดหน้าด้วยค่ะมือหน้าสิเปิดให้เบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ามันร้อนเนาะค่ะเนาะ นะคะสิเข็นไปพูดขึ้นเดี๋ยวติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะมันออกมาถนนใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ขายขายไปจังสี่ละทุกมือทุกเว้น ขายไส้กรอกในกรุงเทพเนาะค่ะเนาะ ฝนตั้งเข้ามาหรอพี่น้องเอ้ยฝนสิตกห้ำหัวเหรอ ฝนฟ้ามืดมาแล้วสิขายของใดซ้ำใดมานี่ อุปสรรคมาแล้วคุณผู้รับเหมาข่อยมาแล้วพี่น้องเอ้ยขายของขายไส้กรอกของเจ้าล่ะ เขามาหลบใต้ตึกก่อนตึกห้องเซาเขาเจ้า ใครแนวมีตึกอยู่ใกล้ๆพอได้หลบฝนจ้าพี่น้อง ฝนตกแห้งค่ะพี่น้อง ไปขายไม่ได้หรอกพี่น้องเอ้ย เวลาความลำบากของคนขายรถเข็น อย่างน้ำฝนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย